สวัสดีครับผมน้าเต้สะเทือนน้ำนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ การเดินทางทริปนี้นะครับ เราก็จะนั่งรถไฟจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ไปที่ปาดังเบซาร์ประเทศมาเลเซียนะ แล้วก็จะต่อรถไฟ เค ที เอ็ม ของมาเลเซียนะครับ ไปที่ปีนังมาเลเซียนะ การเดินทางทริปนี้ครับก็จะเป็นครั้งแรกครับที่ผมจะได้เดินทางด้วยรถไฟไกลที่สุดในชีวิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการเดินทางในรถไฟไทยนะครับ บรรยากาศบนรถไฟจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับ ครับวันนี้เรานั่งตรงข้ามกันนะ เพราะว่าตั๋วเต็มนะ มันเหลือตั๋วที่สุดท้ายเลยนะ เป็นเตียงบนทั้งคู่ นี่วันนี้แคทจะนอนข้างบนนะครับนี่ เป็นเตียงบนนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกครับในการนั่งรถไฟ เราก็นั่งสายยาวเลยนะ จาก กรุงเทพไปปาดังเบซาร์นะครับ มันก็เป็นบรรยากาศแบบ คลาสสิกเลยนะ รถไฟไทยนะครับ
ฝนตกด้วยค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะมาไม่ถูกโบกี้แล้วเพราะว่าไม่เคยมาเลย แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ ก็เป็นรถไฟที่ ค่อนข้างสะอาดนะคะ ระหว่างทางนะคะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเดินมาขายของเยอะมากค่ะ มีตั้งแต่ของทานหนักไปจนถึงของทานเล่นเลยนะคะ คือไม่ต้องกลัวอดนะคะ ท้องว่างมาคืออิ่มแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวเนี่ยค่ะ
นั่งรถไฟมาสักพักนะ เราก็เดินไปตู้เสบียง ตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยก็เปิดตู้เสบียงให้ประชาชนได้ใช้บริการกันแล้วนะ นี่นะตู้เสบียงรถไฟปรับอากาศชั้นสองนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน นี่นะลมโกกเย็นสบายนะ นั่งชิวๆไปเลยจ้า นั่งรถไฟมาไม่นานเราก็มาถึงสถานีรถไฟราชบุรีนะ ซึ่งที่นี่ก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อมากเลยนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะซื้อนะครับ ราคาแค่สิบบาทเท่านั้น ก็ใครขึ้นรถไฟสายนี้นะ ต้องชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวราชบุรีนะ ราคาสิบบาทนะครับ นี่เลย นี่ นะถูกมากนะ อร่อยจริง อร่อยจริง บอกเลย เหมือนที่เขารีวิวเลยนะ อร่อยครับ อย่างลูกชิ้นสามลูกนะ แถวราชบุรี น้ำคลุกคลิกนะครับ อืม ได้ว่ะ บอกแล้วได้ ไม่ต้องปรุงนะ เนี่ยเขาปรุงมาให้เลย ก๋วยเตี๋ยวราชบุรีนะ อร่อยจริงๆครับ ใครผ่านมาขึ้นรถไฟผ่านสายใต้นะ เรือมากินนะครับ ก๋วยเตี๋ยวราชบุรี นี่ เขามาขายถึงบนรถไฟเลยนะครับ กล่องละสิบบาท เนี่ยนะ คนหนึ่งน่าจะทานประมาณสองกล่องนะพอดี ยี่สิบบาท คุ้มครับ
เมื่อกี้ไปกินข้าวมาเสร็จแล้วเท่าไหร่นะ
โอ้ เมื่อกี้ไปกินข้าวมา ที่ตู้เสบียงนะครับ เซตละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สู้ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ครับ บอกเลย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยกว่า แล้วก็ คุ้มกว่าด้วยนะครับ ซื้อสักสามสี่กล่องนี่โอ้อิ่มเลย ไม่ต้องไปซื้อข้าวเลยนะ อร่อยกว่าตู้เสบียงนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วย นี่ครับถึงเวลาพี่เขาก็จะมาปูเตียงให้นะ ครับนี่จะเป็นเตียงล่างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงบน นี่ ก็รถไฟขบวนนี้ครับ เป็นรถไฟเก่านะ ก็จะมีเสียงดังบ้างนะครับ ที่นอนก็นุ่มนะครับ แล้วก็แอร์เย็นนะ ผมว่า คืนนี้หลับสบายแน่นอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ที่ปาดังเบซาร์นะ โอเค วันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟปาดังเบซาร์ฝั่งมาเลเซียนะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะข้ามแดนกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปผ่านตม.ไทยแล้วก็ตม.มาเลเซียนะครับ นี่ครับ นี่คือสถานีรถไฟปาดังเบซาร์ฝั่งมาเลเซียนะครับ ผ่านตมมาแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาชั้นสองนะ นี่ครับ ก็จะมีซิมขายครับ แล้วก็มีเงินให้แลกนะ ครับ วันนี้เราซื้อเป็นซิมของ ดี แท็ก นะครับ สามสิบห้า ริงกิตนะ เจ็ดวัน Limited Internet นะครับ นี่แล้วก็บริการใส่ให้เรียบร้อยนะ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นะครับ เป็นเวลามาเลเซียนะ นี่ เราก็จะรอขึ้นนะครับ เที่ยวที่ สองเก้าหกสาม นะครับ เป็นเวลา สิบสองจุดสามห้า นะ จะไปถึงสถานีบัตเทิลเวิร์ดนะครับ บ่ายสองยี่สิบหก นะครับ สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะ เรามาซื้อตั๋วกันที่ตู้ กดบัตรอัตโนมัติเลยนะ นี่ครับ ง่ายมากเลยครับ กด เลือกสถานที่ที่เราจะไปนะครับ บัตเทิลเวิร์ดนะครับ
ซิงเกิล
นี่นะ เราไป ซื้อขาเดียว อ่า หนึ่งคน นี่ นี่ครับ เราก็กดเลือกวีซ่านะ แล้วก็ใช้บัตร ยูทิป นะครับ นี่แตะอย่างนี้เลย นี่นะ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอตั๋วออกมา นี่ นี่ครับ ตั๋วรถไฟไปปาดังเบซา to บัตเตอร์เวิร์ดนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันครับ ก็คล้ายๆ บี ที เอส บ้านเรานะ นี่ครับ ใช้ คิว อาร์ code นะ แล้วก็แตะตรงนี้เลย ปึ๊บ นี่ข้ามมาแล้วครับ แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็รอรถไฟอยู่ที่สถานีปาดังเบซาฝั่งมาเลเซียนะครับ เพื่อจะขึ้นรถไฟ เค ที เอ็ม นะครับ เพื่อจะเดินทางไปบัตเทิลเวิร์ดปีนังนะ พอมาถึงมาเลเซียเนี่ยให้ปรับเวลาเป็นเวลาของมาเลเซีย คือเวลาจะเร็วกว่าไทย หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรารอรถไฟมาครับ เราก็จะขึ้นไปสถานีบัตเทิลเวิร์ดปีนังมาเลเซียครับ อ้าวเป็นไงบ้างครับกับการมาเที่ยวมาเลเซียครั้งแรกของเรา
ตื่นเต้นดีค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะมาถูกเหมือนกัน คิดว่าจะต้องหลงแน่ๆเลย แต่ว่า พอดูตามที่เขารีวิวมาก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ก็มาตามทางเรื่อยๆเลยค่ะ เหมือน มันจะบอกสัญชาตญาณการเอาตัวรอดเองอะค่ะว่าเราจะหลงหรือไม่หลงค่ะ เรานั่งรถไฟไทยจากเมื่อวานอะก็จะถึงวันเนี้ยก็คือประมาณ สิบแปด ชั่วโมง ก็คือถือว่าหนักหน่วงเอาการ อันเนี้ยเราจะนั่งจากปาดังเบซาร์ไปบัตเตอร์เวิร์ธอะอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ แต่ก็ยังดีที่รถไฟเขาอะเหมือน บี ที เอส บ้านเราก็คือมีแอร์ แล้วก็รถไฟบ้านเขาอะมาตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะ ตามบอร์ดที่เราไปดู boarding มาเขา fix ระยะเวลาไว้เท่าไหร่คือมาตามนั้นเลยค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีบัตเทิลเวิร์ธ ห้องเดินทางออกไปทางนี้นะ โดยที่บัตรที่เราเนี่ย มาตั้งแต่ต้นทางครับสแกนออกนะครับ นี่ออกมาแล้ว รถไฟมาเลเซียเนี่ยคือแบบว้าวมากนะทุกคน อารมณ์เป็นรถไฟฟ้าเหมือนคล้ายๆ บี ที เอส นะครับ วิ่งมาด้วยความเร็วประมาณ เก้าสิบถึงร้อย นะ เดินทางจากปาดังเบซาร์มาถึงสถานีบัตเตอร์เมิร์ดนะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่านะ แล้วก็เราก็จะไปต่อเรือเฟอร์รี่กันข้างๆนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อเรือเฟอร์รี่นะครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับคุณแคท
เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> ขึ้นบันไดนิดเดียวหอบเลย
ทริปนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางไกลมากๆเลยนะครับ จากกรุงเทพมหานครมาถึงปีนังประเทศมาเลเซียนะ เดินทางมาเป็นวันเลยนะครับ กว่าจะมาถึงที่นี่นะ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่เราอยากพาทุกคนมาชมนะครับ วิธีการเดินทางจากกรุงเทพมหานครมามาเลเซียนะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปท่าเรือเฟอร์รี่นะ นี่นะเขาทำใหม่อย่างดีนะครับ ติดแอร์ด้วย เย็นสบายเลยนะ ก็ผมได้ข้อมูลการเดินทางนะครับ มาจากกลุ่มเที่ยวปีนังด้วยตัวเองนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการเดินทางมาปีนังมาเลเซียยังไงก็สามารถเข้าไปดูในกลุ่มนั้นได้นะ เขาก็มีพี่ๆน้องๆครับคอยแนะนำอยู่ตลอดนะครับเดินตามแพลตฟอร์มมาเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ลงมาชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างแล้วก็จะเป็นจุดขายตั๋วนะตรงนี้ ซื้อตั๋วได้ที่นี่นะครับ ได้ตั๋วมาก็เหมือนเดิมครับ สแกน อันนี้ครับ แค่สแกนอย่างนี้นะ เราเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ ค่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ก็แค่ หนึ่งจุดสอง ริงกิตนะครับ ต่อหนึ่งคนนะ ถ้าใครจะมาเตรียมเงินให้ให้พอนะครับ เพราะว่า แบงค์ใหญ่เขาไม่รับนะเนี่ย
ที่เกาะปีนังนะก็จะมีแกร็บคอยบริการเหมือนที่ไทยเลยนะทุกคน เราสามารถเรียกแกร็บให้ไปส่งที่โรงแรมได้เลยนะครับ ผมผูกบัตร YouTrip นะครับหักบัญชี automatic นะ rate แลกเงินของมาเลเซียผ่านบัตร YouTrip นี่ถูกมากๆเลยนะทุกคน
รถกำลังมานะครับ เนี่ยนะ ใกล้ถึงแล้ว ทะเบียนห้าเจ็ดสองแปดนะ ครับให้เดี๋ยวให้แคทไปติดต่อครับ คันนี้นะครับเรียกแกร็บมาประมาณ หกจุดสามศูนย์ ริงกิตนะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะ ก็คืนนี้ครับเราจะพักกันที่โรงแรมคิมเบอร์รี่ โฮเทลจอร์จทาวน์นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมครับ ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยนะ เราก็ขึ้นมาที่พักของเรานะวันนี้ วันนี้เราพักที่คิมเบอร์รี่โฮเทลจอร์จทาวน์นะครับ ครับ ห้องก็ ใช้ได้นะ เราจองเป็นโปรโมชั่นมานะครับ นี่นะ ห้องก็ ใช้ได้ครับ แต่ห้องมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ห้องละเก้าร้อยครับ ตอนที่ผมจองนะ ถ้าใครจองล่วงหน้าอาจจะถูกกว่านี้ครับ นี่นะ สภาพห้องน้ำก็โอเคเลยนะ ถือว่าคุ้มเลยนะ เก้าร้อย สบายสบายนะ สรุปนะครับ เราใช้เวลาการเดินทางจากกรุงเทพอภิวัฒน์มาถึงปีนังประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะ รวมทั้งหมดแล้ว ก็ตั้งแต่ขึ้นรถไฟไทยนะครับ แล้วก็มาต่อรถไฟมาเลเรือเฟอร์รี่ แล้วก็มาต่อแกร็บนะครับ กว่าเราจะมาถึงที่นี่นะครับ เล่นเอาซะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวพักผ่อนกันนะครับ เดี๋ยวเย็นๆเราก็จะไปหาอะไรรับประทานกันนะ ผมขอตัดคลิปเป็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็แล้วกันครับ คลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามรับชมช่องน้าเต้สะเทือนน้ำนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ